นี่เป็นการให้อาหารกุ้งรอบกลางคืนนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะมี กุ้งขี้อายหลบแสงหน่อย นี่ฮะ บางตัวก็ไม่กลัวครับ ไม่สนใจ ไม่กลัวกล้อง กินได้ตลอด บางตัวก็หลบกล้องหน่อย นี่ครับ ให้อาหารง่ายๆเลยนะครับ ผมโยนให้ปุ๊บเขาก็จะกินของเขาเองเขาไม่สนใจอยู่แล้ว นะฮะเลี้ยงดูกุ้งก้ามแดงง่ายนิดเดียว นี่เป็นตัวเมียขนาดใหญ่นะครับ เป็นหัวครอกเลยแล้วกัน หัวคอกนะฮะ ไม่สนใจชาวบ้านเลยครับ มาตัวโตใช่ ถึงเวลากินก็กินครับ นี่ฮะ ตัวผู้ไม่สนใจ ตัวใหญ่สักอย่าง ไซส์ใกล้เคียงกันเลยครับ แต่ยังไงตัวเมียก็คือตัวเมียอยู่ดี อันนี้ใส่ตู้โชว์สำหรับขายเลยนะครับ นี้มี ตัวเมีย ตัวเมียสี่ตัวนะฮะ ต่อตัวผู้ตัวหนึ่ง อันนี้สำหรับไว้สำหรับจำหน่ายนะครับ เป็นพ่อแม่แพ่พ่อแม่พันธุ์อย่างดี ไซส์ใหญ่มากกุ้งแข็งแรง นะครับ ใครสนใจก็โทรติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า แปด ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม หก เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ยู เอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ สนใจพ่อแม่พันธุ์กุ้งก้ามแดงติดต่อได้เลยนะครับ อืม